ลูกไตรตรงลูกไตร มาจุรอง ลูกไตร เอาปองได้ปองโป้งกัน ลูกไตรเดินมาจุรอง
ชาดีก็ไม่มา มาแล้วโอ้โหเอ้ย เจียมาเจียนี่ นี่แหละครับ ที่พระท่านให้พิจารณา อนิจจาวัฏสังขารา อุปา ทวะ ธัมมินา อาชิตวานิรุชฌันติเตสังโวปชโมสุโข นี่ประเพณีเก่าแก่ อืม เอามาเกียรติเด้อเอาเด้อเอาชนะ อืม เออ อืมจุดชินเต จุนลวดจุนลวด คือมันไปได้แล้วเอ้ย ครับขออนุญาตนะครับ กับ ญาติท่าน ผู้วายชน คือคุณพ่อชนะนะครับ ไม่แหลม จะเป็นพิธีในการประกอบพิธี เก็บอัฐิธาตุนะครับ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ประเพณีวัฒนธรรม พิธีกรรม คล้ายๆกันแต่บางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อืม โอ้โห สาธุขออนุญาตนะครับ อัฐิธาตุของ พ่อชนะนายชนะไหมทองนะครับ ท่านชะตะนะครับเมื่อช่วง วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สิริอายุนะครับ หกสิบปี อายุของท่านนะครับ อัธยาศัยเป็นผู้ที่อัธยาศัยดีมากนะครับ ก็ต้องขอแสดงความ เสียใจกับ ลูกหลานญาติพี่น้อง บุคคลอันเป็นที่รักของคุณพ่อด้วยกันแล้วกันนะครับ นะครับ
แต่นั่ง
พิธีกรรม
แต่ไงตี
ในการ ประกอบเก็บอัฐิธาตุของคุณพ่อนะครับ
มันกูตีมันจะเกรงกู
เองดังกี้ที่บ้านชื่อđâu
แต่นังทำเป็นกู
มรณภาพวันที่สิบเก้านะฮะ
กู
ก่อนจะถึง
กูน่าใจโลตเรา
จะดังกี้
วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับ
ไม่แต่ก็ เออ กูน่าจะให้โลตเรา
ท่านมรณภาพก่อนนะครับ
เป็นกูอยากสุดเลยอยากสุดไอ้ตัว อยากสุด
ตอนนี้กำลังเส้น เรียกวิญญาณของคุณพ่อนะครับ นะ ก็จะมีการ ใช้ข้าวใช้น้ำน้ำหวานจุด เทียนจุดธูป นี่ คือเป็นประเพณีเก่าแก่ของ คน สุรินทร์นะครับ คนสุรินทร์ชาวสุรินทร์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ผู้ที่จะมาประกอบพิธีแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหาไม่ค่อยได้แล้วยากนะครับ นะครับมีกล้วยมีข้าวต้ม มีน้ำ มีธูปทั้งสี่ทิศนะครับ ข้างๆเมนเนี่ยครับ จากเมื่อวานนะครับได้ซ่อมแซมไป ยังไม่เสร็จนะครับทางป้อมนู่น
ช่วยกี้ช่วยจะโซ่ดูโซ่ได้โค้งเนาะ
เป็นการเรียกดวงวิญญาณของคุณพ่อมารับ สิ่งที่เซ่นไหว้นะครับ นี่ครับ เป็นการมาส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสบันทึกนะครับ ก็เป็นวิทยาทานให้กับบุคคลที่ได้เห็นพบเห็นด้วยกันแล้วกัน หวังว่าสิ่งที่ได้ทำไว้เป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ที่อาจารย์
เย้อาจารย์เจอเยอะ อาจารย์ประถาโอ้ยคือเก่าแต่ความตายว่างั้น
បាទស្ដាប់បែបងប្អូនបាទគ្រប់គ្នាបាទជុំនេះក៏បានប្រកបពិធីតាមសាសនាของไทยยืนนបានប្រែរូបគុណក៏ចនាមកតងที่បានលងឡាប់ទៅហើយបាទស្ដាប់បែបងប្អូនគ្រប់គ្នាទាំងអស់ครับបាទ สาธุมยังบันเตวิสุงวิสุงราคณันตยาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงราคณันตยาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงราคณันตยาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
รับเดอร์ชนะ ไม่ต้อง เจ้าก็ไม่ได้เด้อนี่หายชนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สาธุพระมาจโลกาธิปติสัมปติ กาดัญจเลียนทิวรังอายาชาชาตันติทาสตาปราชาทาชาติกา เตเตโทตมังนุกัมปิมังพระจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขา รปัจจยาวิญญาณังวิญญาณ
ก่อนที่ จะ ประกอบพิธีอัฐิธาตุนะครับ ช่วงเวลาฌาปนกิจศพของคุณพ่อชนะไหมทองครับ มีฝนตก เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา พอจะประกอบ พิธีเก็บ กระดูกหรืออัฐิธาตุของท่านตอนนี้ฟ้าโล่งแดดออกนะครับ ค่อนข้างจะบรรยากาศ อบอุ่นนะครับผม รอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผม ขออนุโมทนาด้วย ประกอบ ผ้า สวด อัฐิธาตุนะครับ เป็นการ บอกถึง การแปรรูปนะครับ แปรรูปในอาการสิบสองประการ บทสวดอัฐิอิมัสมิงกาเยเกสานั่นแหละครับ หลวงพ่อพา พรนะครับ
สาธุ
<laughs> อืม เออ
โอ้ยป่าเอ้ยป่า
อืม
เอาเป็น เยอะเลย เยอะเป็น เอ้ยฮาราโมเนโนเตรนะเดมิสกิลบอเนี่ยเดโอยบอลเอาจาเดนี่ฮะ โอ้ยเอาชนะบอนี่เดเนี่ยเอาชนะไม่เท่าที่บ้านดวงลับตัวโอ้ยเดโนเตรบอนี่ เด้งตับตึงแดงรู้ไอ้บอเนี่ยเด้งตับแดงงุบไอ้บอนี่ เด้งบอนี่ฮะ
เอ้ยใจเย็นลูกเราเยอะเลยนะ
เอ อเนี่ยโตบอล บอลลูกบอลเก่งมาได้นี่ โอ้กำลังระวังของเนาะ
เอ้ยเอาเบอเบื่อ
บองเราลูกบอที่บางบุญเตรียมมือดีใจมา
เอาទៅជាពើ
กำลังมึนๆใจเธอหน้าไหนแล้วเนี่ย
គេ លក់ឲ្យបង អាចេមិនលក់ទេណោះ
พิธีกรรมทาง ชาว อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ชุมชนบ้านพันศรีของเรานะครับ ข้างๆเมรุมาตรนะครับ พุทธสถานวัดพันศรีแห่งนี้ครับผม
เอาจะเจี๊ยบมือ โอ้อาชีพอยู่จะเด้อ เอาป้องอยู่จะ อาชีพอยู่จะ เอ้อาชีพอะไรอ่ะ อาชีพเวียจึงอีก
อาจิวอาจิวลื่นนะจิว
อืม
โอ้
เอาไป
เอ้ย
เออ เออ
โอ้ย
เป็นหัวเข่า เปรียบเสมือนหัวเข่านะครับ โบราณ
เราจิกมารุมาขนาดนี้บ้านเคย
ในอาการสองประการก็จะมีเหรียญบาท สามสิบสองบาท สองสิบนะครับ ครับ ประเพณีโบราณก็คือ ให้บุตรหลาน ที่เป็นโดยสายเลือด บวช บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อนำพา บิดรและมารดาไปใน ทิศทางที่สูงที่สุดใน
ไปเลย
ชีวิตหรือในสัมปรายภพนั่นเองครับ ก็จะนำมา ล้างน้ำนะครับให้สะอาดแล้วว่า ถ้าให้สะอาดยิ่งกว่านั้นก็จะมีน้ำมะพร้าวนะครับ
ไปเลยไปเลย
เพื่อบรรจุในโกศ หรือบรรจุในอัฐิธาตุต่อไป โอ้มีสีไหมครับออกสีไหม โอ้ออกสีอยู่ครับ
ไปเลยจ้าไปเลย
ครับ ครับ น้ำมะพร้าวหมายความว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะครับเพื่อล้างอธิษฐานของคุณพ่อชนะ ล้างน้ำเปล่าเสร็จต่อด้วยน้ำมะพร้าว ครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเก็บอธิษฐานของคุณพ่อด้วยกันแล้วกัน นี่ครับ อธิษฐานของคุณพ่อชนะ มาแล้ว
កូនมันមិញเอาខ្លះទេ
ตามมาครับ แล้วก็ นำมาล้างนะครับ
เออตอนนั้น นี่ได้ ไอ้ดามืด มีนจบ อีอันนี้มันวุ่นวายเลย
ยันขอน้ำมะพร้าวนิดหนึ่ง ตือโดงตือโดง
ตื้อเดี๋ยวเลยด่าเลย
ขอน้ำมะพร้าวนิดหนึ่ง
ด่าเลย
โอเคครับสาธุ ขอให้พ่อไป ในภพหน้าสัมปรายภพหน่อย นี่เรียกเรียกกัน นะครับ โอ้ กระดูกของพ่อก็จะ ขาวขึ้นสะอาดขึ้นนะครับเพื่อบรรจุในโกศ ต่อไปนะครับ ครับคืนนี้ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ช่วงเช้าก็น่าจะเป็นประเพณีทำบุญใส่บาตรต่อไปนะครับ นี่ครับเพื่อบรรจุใส่โกศนะ เป็นโกศโอ้เป็นโกศ มาตรฐาน เรียกว่าบำเพ็ญกุศล ให้กับผู้วายชนม์ บุคคลอัน เป็นเสาหลักเป็นที่รักของครอบครัว ที่เคารพรักนะครับ ญาติสหายก็เป็น ผู้ที่มาให้กำลังใจ ท่านใดที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์สมรักญาณธีโรด็อกเตอร์เมื่อวานท่านก็จะพูดถึง ญาติสหายก็อยู่เป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกัน ก็จะมีญาติโดยสายเลือดนะครับแล้วก็ญาติทางสายธรรม ว่า สังสารวัฏนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นญาติพี่น้องบ้าง รอติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม ก็จะเป็นการห่ออธิธาตุ
ไปแจ้งมาตามเลยตามแล้ว
ใส่โกศนะครับ จะมีเทียนมีธูปมีต้นยา มีผ้าขาว ห่อ มัดด้วยด้ายสายสิญจน์ รอบโกศ เพื่อความมั่นคง จะเก็บไว้ได้นานนะครับ ทีนี้ต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นศูนย์รวมใจของลูกหลานภายภาคในอนาคต เมื่อถึงวันแสนดนตา ประเพณีของชาวสุรินทร์นะครับก็จะมา ทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ ปู่ย่าตาทวดที่ได้ล่วงลับดับสังขารไปแล้วนั่นเอง
ยิ่งว่าที่กับบ้านเออชวนบ้านตัวนี่เนี่ย เออ คุณบอก
มัดไว้อย่างนี้เก็บไว้ได้นานครับหลายปี
เกิดบารุยานะตัวดา ยังโมบนหอยหลังทำที่จะบนหอย รถสปอร์ตราชานะไม่อยู่โรงพยาบาลดี
พอหนึ่งโยเอาคุณพ่อชนะไม้เท่าที่บ้านล่วงลับตะเวยดวงวิญญาณเอาเองงนตะบุญได้แท้บองปูนบันโยตะเวยก็จำตะตาม
เฮาแต่ชนิด แต่ชนะ บอกแต่ชนิด
ชื่อนายชื่อตมุนเลย
แต่ไอ้มาที่เรื่องแต่ไอ้มาที่ร่มที่นี่ แต่ชนิดไอ้ที่
บางโอนเกี่ยวสะโพกมันดิสัตว์เนี่ย
เออด้วยเจ้าดู อาทุ่มกับบ้าน เออ
ยังจะมาจะมากันแต่ชนิด
นาเอ้ยบ้านเจ็ดทุ่ม ไอ้ตัวไอ้เด้อไอ้ไป นี่เด้อมาทำไมนา
หมดเด้อหมดตั้งแต่นี้แต่เอ้ย
เออมาคุยกัน
และบาแต่รูปอ่อย เราจะเลยรูป สาธุสาธุสาธุแน่เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรสถานที่ได้สองห้องมันหนึ่งประกอบพิธีตะคุยสันเดอบาทถ้าดวงวิญญาณเราเองงนตะบนได้แถวไอ้บ้านรับรู้ฟังเด้อบาทที่นี่มันหนึ่งประกอบพิธีเรื่องเงือกแผ่นได้สถานที่ได้สองห้องเส้นบาท สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตุรุเมพุทธเทวันจันนาเตพรหมเทวะเตยนาเตยกันเทวะเทวะเทวะเมตุระปฏิปิตุโลกันเทวะสัพพะกมาปฏิเตเมตุรุเมพุทธเทวันจา นาลาเตพรหมเทวะเตยนาเตยกันเทวะเทวะเทวะเมตุระปฏิปิตุโลกันเทวะสัพพะกมาปฏิเตเมตุรุเมพุทธเทวันจา นาลาเตพรหมเทวะเตยนาเตยกันเทวะเทวะเทวะเมตุระปฏิปิตุโลกันเทวะสัพพะกมาปฏิเตเมเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรสถานีได้สองก็บานทับรูของเธออาจับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโอปสโมสุโข
ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปที่ ประกอบ พิธีนะครับที่บ้านของ เจ้าภาพนั่นเองครับ ช่วงเย็นก็รอติดตามดูก็แล้วกันก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ช่วงภาคค่ำ ในค่ำคืนนี้ครับ จะเป็นข้างๆนะครับ ครับ ก็รอติดตามกันแล้วกันผมอาจจะไม่ได้ส่งถึงที่
ตาม
นะส่งบ้านไปได้พักสัก